สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE ครับผม วันนี้อยู่ที่สำนักงานกสทชแห่งใหม่นะครับ ที่รัตนาธิเบศร์นนทบุรีครับ ต้องบอกเลยว่ามีความคืบหน้าค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วก็ใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะ ส่วนจะมีความคืบหน้าขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะใหญ่โตจริงหรือเปล่า ยังไงตามมาชมพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีเตาปูนนะครับกำลังจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงเพื่อที่จะไปที่สำนักงานกสทชแห่งใหม่ครับ ซึ่งสถานีที่อยู่ใกล้ที่นั่นที่สุดนะครับ ก็คือสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีครับ ตอนที่ผมนั่งก็ค่าโดยสารอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาท ทางด้านหน้านะครับ ที่เพื่อนๆเห็นมีการก่อสร้างอยู่นะ อันนั้นแหละครับก็คือสำนักงานกสทชแห่งใหม่ จะอยู่ตรงข้ามกับศูนย์ราชการนนทบุรีเลยครับ ใกล้ๆกับห้างเอสพลานาดครับ ตอนแรกที่แอดดูจากระยะไกลนะ ก็ว่าใหญ่แล้วนะครับ พอเข้ามาใกล้ๆนี่โอ้โหเพื่อนๆใหญ่มาก แล้วก็สวยมากเลยครับ แถมยังก่อสร้างเร็วด้วยนะ ตามภาพเลยครับ ตอนนี้แอดลงมาที่สถานีรถไฟฟ้าแล้วนะครับ มองไปทางด้านหน้านะก็จะเห็นเป็นสำนักงานกสทชเพื่อนๆ ในส่วนของสำนักงานกสทชแห่งเก่านะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธินซอยแปดครับ แต่ว่าในอนาคตนะครับ ถ้าจุดนี้เสร็จแล้วที่รัตนาธิเบศร์แห่งนี้เสร็จแล้วก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่ครับ ซึ่งก็มีกำหนดเสร็จอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนๆก็คือปีหน้านะครับ ซึ่งตามข่าวมีรายงานว่าโครงการนี้มีมูลค่าเบื้องต้นราว สองจุดหกสี่ พันล้านบาทครับ โดยมีบริษัท Power Light Engineering จำกัดครับ ได้รับจ้างเป็นผู้ก่อสร้างและตกแต่งภายในอาคาร ภายใต้ระยะเวลาในการก่อสร้างโครงการตามสัญญา หนึ่งพัน กับอีก แปดสิบ วันครับ เป็นการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่จำนวน สาม อาคาร บนเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไร่ครับ พื้นที่ใช้งานกว่า หนึ่งแสน ตารางเมตร ขอขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับ ในวันที่แอดมาถ่ายก็ได้ยินเสียงของเครื่องจักรเสียงของงานก่อสร้างค่อนข้างเยอะเลยครับ ใครที่ผ่านมาแถวแยกแครายมาแถวศูนย์ราชการนนทบุรีหรือรัตนาธิเบศร์ก็จะเห็นกับโครงการนี้แหละครับ เพราะว่าใหญ่โตมาก ใครผ่านมาก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยครับ ตอนนี้แอดลงมาที่ริมถนนด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็คือถนนรัตนาธิเบศร์ครับ จุดที่แอดยืนก็จะอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานกสทช.พอดีเลยครับเพื่อนๆ ทางด้านนี้ก็จะมีเป็นพวกนั่งร้านค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปีหน้านี้สำนักงานกสทช.แห่งนี้ก็จะเปิดให้บริการแล้วครับ ก็จะเปิดพร้อมกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ตรงเอสพลานาดแครายเลยครับ ทางด้านนี้ก็จะเปิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นกัน ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับใครที่ต้องการมาที่สำนักงานกสทช.แห่งนี้ นอกจากจะนั่งรถประจำทางทางด้านล่างแล้วนะครับ ก็สามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงมาก็ได้ รถไฟฟ้าสายสีชมพูก็ได้ แล้วก็ในอนาคตนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลด้วยครับ เรียกได้ว่าภายในระยะเวลาไม่กี่ปีนะครับ การคมนาคมในพื้นที่ชานเมืองอย่างนนทบุรีนี่ก็ มีการเดินทางที่ค่อนข้างหลากหลายมากเลยครับ ยังไงเดี๋ยวแอดเองก็จะมาอัปเดตความคืบหน้าของสำนักงานกสทช.แห่งนี้ให้ชมเป็นระยะนะครับ สลับกับโครงการอื่นกันไปครับ ทางแอดเองทาง Q LIKE ก็จะนำคลิปความคืบหน้าความก้าวหน้าของประเทศไทยในโครงการต่างๆมาให้ชมทุกวันอย่างแน่นอนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไร เพื่อนๆรอลุ้นกันได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปแอดขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ